สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ หุ้นญี่ปุ่นบ่ายนะครับนิเคอินะ สำหรับไทยหุ้นเช้าก็ออกไปแล้วนะครับ ผลก็คือ ไปออกไปได้49นะครับ49ไปได้9 49ตัวกันนะครับตัวกันนะ ตัวกันนะได้9นะครับ94ตัวกันตัวรองนะครับใครตามไปไม่ถึงก็อาจจะพลาดนะครับ ต้องตามไปเกินนิดหนึ่งประมาณนี้มันจะเกินตัวเด่นไปหนึ่งชุด ให้90 91 92 93มันไปออก94อะไรพวก49ก็ พลาดไปนะครับสำหรับผู้จอบ ใครตามไปไม่ถึงนะ เราก็มาว่าหุ้นนิเคอิบ่ายกันต่อนะครับบ่าย วันที่20นะครับ บ่ายวันที่20หาเด่นก่อนนะครับเด่นขอเลือกเป็น678นะครับ678ขอเลือกเป็น7กับ8นะครับเน้น8นะครับ เน้น8นะ8เน้น8นะครับ เน้น8เราได้8 78เราไปรูดไปวิ่งนะครับไปรูดวิ่งนะ78นิเคอิบ่าย นิเคอิบ่ายนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามานะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามก่อนนะครับกดติดตามก่อนแล้วก็ ค่อยกดถูกใจนะครับกดกระดิ่งเพื่อจะได้เตือนนะครับกดติดตามไว้เพื่อจะได้ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับเวลาลงอัพคลิปใหม่มามันก็จะตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ท่านชมทุกคลิปทุกคลิปจะได้ไม่พลาดครับถ้าเกิดท่านชมแล้วดูแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็พอคลิปต่อไป จะตามหาดูมันก็ตามหายากนะครับนอกจากพิมพ์คำว่า VIP tammada ภาษาอังกฤษนะครับมันก็จะหาได้คลิปในช่อง YouTube ตรงที่มีแว่นขยายต้องกดเล็กๆ ครับ ช่วงบ่ายเด่น6 7 8นะครับ6 7 8นะ8แล้วเราก็มาหา ชุดเจาะกันนะครับคราวนี้นะครับจะเจาะอะไรก็ขอเชิญ เราก็มาเริ่มต้นหาชุดเจาะนะครับ6 7 8ตั้ง7กับ8ตัวเด่นสุดไว้นะครับ8กัน6นะครับ เราก็ตั้งไว้ คราวนี้เราก็มาหาชุดเจาะ ชุดเจาะนะครับ 9 10ชุดเจาะก็จะอยู่ในนี้นะครับ6 7 8ชุดเจาะก็จะอยู่ในนี้8 8ก็ เอา7 9 7 0นะครับ7 3 7 4 7 5นะครับ8 9 8 0 8 3 8 4 8 5นะครับอันนี้เด่นสุดนะ เน้นสุดนะครับนี่ คืออีบ่ายนะครับวันที่20 13ครับ อันนี้ลองนะครับ อันนี้ลอง สำหรับชุดกัน6ก็6ก็เหมือนกันนะ6 6 9 6 0 6 3 6 4 6 5นะครับ6 1 6 2ลอง ครับ คราวนี้ เราก็มา7 8 6 7 8นะครับ อันนี้ ที่วงกลมเนี่ยคือเด่นสุดนะครับ เน้นนะ วงกลมนั้น80 08 83 38 84 48 85 58นะครับ70 07อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ0ถ้าจะชอบชุดกันนะก็จะเน้นตรงนี้นะชุด660ถ้าใครชอบชุดกันก็เน้นตรงนี้ ส่วนที่เหลือก็เบาๆนะครับส่วนที่เหลือก็เบาๆนะ ส่วนที่เหลือก็เบาๆจัดไปตามนี้678นะครับนิเคอิบ่ายนะก็ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ติดตามก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮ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 งนะครับเป๋าตุงเป๋าตุงนะช่วงบ่ายนะ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยสำหรับบ่ายนี้ก็ พบกันใหม่นะครับนิเคอิเช้าพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ